สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ ลงมาเบิ่งข้าวอยู่นา <laughs> เป็นจั่งใดก็ข้าวอยู่นา ยังบ่ทันได้นี่เด้อค่ะเด้อ ทางเพิ่นได้เกี่ยว ทางเฮายังเป็นจั่งซี้อยู่ค่ะเพื่อนๆ จ๋า พาเพื่อนๆ มาเบิ่งข้าว ข้าวยายน้อง เอา ก็จะออกมาเป็นบางต้นนะคะ เป็นบางต้น บัวก็จะแม่นงามเนาะค่ะเนาะ บัวยายน้องเนี่ย เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งบัว บัวยังอยู่กอเดียว ว้าย ปลากินเบิด เหลืออยู่แค่เนี้ย เนี่ย เหลือแค่เนี้ย จากที่เฮาปลูกไว้เต็มบริเวณเนี่ย สิยังบ่ละต้นนี้ก็ได้ ปลากินฮอดหัวบัวเด้อค่ะเด้อ ปลามันเยอะอะ เอ้ย นอตะลิตัวแต่ <laughs> อดซาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งบัวยายน้องดู <laughs> เอ้ย บ่ได้มาเบิ่งจ้า บ่ได้มาเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยฉวยโอกาสลงมานา ค่ะ มาธุระนำล่ะค่ะ มาธุระนำก็เลยมาเบิ่งพุ้นล่ะ ปลามันกินบัวนะคะพุ้นล่ะ โอ้ย <laughs> ข้าวบ่ทันได้ซอดหลายอยู่ หากะสิซอดนิดๆ หน่อยๆ นะคะ หากะสิออกฮวงนิดๆ หน่อยๆ นะคะ บ่ทันออกเยอะค่ะ ข้าวยายน้องเห็นบ่ ข้าวเพิ่นทางเพิ่น เพิ่นได้เกี่ยวอะ เห็นบ่ เห็นบ่ เบิ่งข้าวยายน้องดู แฮ่งโกนแฮ่งว่างเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า เบิ่งข้าวดู มื้อนี้พาเพื่อนๆ เฮามาเบิ่งข้าวยายน้องดู หม่องมันก็มีความงามของมันอยู่เด้ หมู่มันเหลือก็ได้ มันเหลือมันก็งาม ต้นมันก็สูงอยู่เด้ ต้นข้าวสูงอยู่ แต่ว่าหม่องที่มันบ่เหลือก็คือปลากินเบิดพุ้นล่ะ หม่องกลางๆ ว่าปลากินเบิด <laughs> อดซาซ่อม อดซาแซมเนาะค่ะ เบิ่งเด้อปลา เบิ่งดู เบิ่งดูว่าเขากินต้นข้าวเฟื่อยอยู่น้ำๆ อยู่พุ้นน่ะ มันคือคักแท้ล่ะฮะเนี่ย แต่อ่อนซ้อนแท้ฮะเนี่ย เพื่อนๆ จ๋า ตั้งแต่บัวก็ยังอยู่กอเดียวนะ มันสิยังได้โดนปานใดเนี่ย บัวเนี่ย มันสิยังได้โดนปานใด บัวยายน้องเบิ่งดู เนาะ แต่อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน บัวยายน้องสิบ่เหลือหลาย เพราะว่าปลามันกิน มันสิยังบ่ แต่ว่าเกี่ยวข้าวออกนี่ก็สิเอาปลาออกจากนี่อยู่ดอก ก็สิบ่เอาไว้เยอะค่ะ บ่เอาไว้เยอะนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เฮาบ่เอาไว้เยอะ เอาไว้พอมันเป็นพันธุ์เป็นหยังเอาเนาะ ตอนเกี่ยวข้าวออกกันเถอะ ข้าวก็ยังบ่ทันได้ซอดเยอะดอกค่ะเพื่อนๆ ข้าวยังบ่ทันได้ซอดเยอะ มาเบิ่งแล้วข้าวบ่ทันได้ซอดหลาย เบิ่งดู กะซึ่งเพิ่นกะ ต้นเพิ่นกะกำลังตั้งกกตั้งกอบักนี่เลยว่าเถาะ ค่ะ เพิ่นกะกำลังสิออกฮวงค่ะ หาลางอันกะยิงแข้วยิงคาง ก็เพิ่งจะยิงแข้วยิงคางอยู่ก็มีเนาะค่ะเนาะ หาลางอันกะถอกต้นออกมาเป็นนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ บ่ทันหลายนะคะ บ่ทันหลาย เบิ่งดู ผักคันจองกอนี่ก็ได้พุ้นเนี่ย ผักคันจอง ผักคันจองนะคะเด้อเนี่ย ผักคันจอง <laughs> อันนี้ผักคันจองกะแผ่อยู่ กะกอใหญ่อยู่ แต่กะบ่รู้ว่ามันสิได้โดนปานใด เพราะว่าไอ้ปลามันก็เยอะเนาะค่ะเนาะ ปลามันก็เยอะเนี่ย ผักคันจองนี่แซ่บเด้อค่ะเด้อเนี่ย เพื่อนๆ จ๋า แซ่บ กินกับส้มตำ กินกับส้มตำก็แซ่บ กินกับป่นก็แซ่บ กินกับลาบกับหยังได้ เนี่ยค่ะ ผักอันเนี่ย ผักคันจอง ทางเพิ่น เพิ่นเอิ้นทางใด เพิ่นเอิ้นแบบใดเนี่ย บ้านยายน้องก็คือเอิ้นผักคันจองเด้อค่ะเด้อ นี่ ผักคันจอง ผักคันจอง ว่าแต่ผักก้านจอง <laughs> นี่แหละค่ะ ผักคันจองค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ผู้ลางคนเพิ่นก็เอาไปก้อย ซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอาไปก้อย ผักคันจองเพิ่นเอาไปก้อย โดยเพิ่นเอาไป เพิ่นบ่ลวกเด้อค่ะ เพิ่นบ่ลวก ถ้าเพิ่นจะก้อย เพิ่นจะบ่ลวกมัน ถ้าเพิ่นนะ เพิ่นจะเอาไปย่างไฟหอมๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็มาซอยมาหยัง ใส่เครื่องใส่หยังนั่นล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าก้อยผักคันจอง มันก็จะออกรสชาติ มันก็จะขมอำลำนิดนึงนะคะ นิดเดียวค่ะ พอแซ่บๆ พอหอมๆ เนี่ยค่ะ นี่ผักคันจองแล้วค่ะเด้อ โอ้ย ตะอ่อนซ้อนบัวข่อยเบิ่งดู ปลาก็จะมันหลาย พากันมันก็สิจกกินเบิดโลด ตะกี้กอบัวอยู่นี่ก็เหลือเด้ ก็มีเด้เนี่ยค่ะนะ กอที่กิ่งกอบัวกอนี่เด้เนี่ย งามเนี่ย ที่ยายน้องส่องอยู่ซื่อเนี่ย บ่มี บ่มีแหม มารอบนี้แหม นี่แหม มันเหลืออยู่กอเดียวนี่แหม มึงดู เบิ่งปลาดู มันกินก้านบัวใบบัวแล้วมันก็จกกินหัวมันพร้อมพุ้นเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ แสดงว่าปลาเยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยมันบ่แม่นปลาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ มันบ่แม่นปลาเฮาบ่ได้เลี้ยง มันหากินแบบธรรมชาติ ก็มันก็กินจังซี่ล่ะค่ะ มันก็หมุนกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูดอกบัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ ถ้าเอาไปแกงก็ได้หม้อบักใหญ่หนึ่งพุ้นนั่นน่ะ ใส่ 10 สายเนี่ย ก็ยังบ่ทันเอาดอกค่ะ บ่ทันนั่น ปล่อยไว้ให้มันเป็นหมาก ให้มันเป็นหมาก ถ้ามันเป็นหมากมันแก่ มันก็แผ่ มันก็แผ่ขยายคือกันเด้อค่ะ เด้อค่ะ ถ้าบ่มีแนวกินเพิ่นเด้อ ถ้าปลาบ่กินหมากของบัวมันเถาะ มันจะเป็นหมาก พอมันแก่ มันก็ร่วงลงข้างล่าง มันก็จะเป็นต้นน้อยขึ้นมาอีกคือกันนะคะ ค่ะ โอ้ ปลาก็ได้เนาะพุ้นน่ะ เยอะค่ะ เยอะ เพราะมันเป็นปลาธรรมชาติจั่งใดล่ะค่ะ ปลาเฮาบ่ได้เลี้ยงจั่งใดล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เฮาบ่ได้เลี้ยง บ่ได้หาอาหารหาหยังให้มันอยู่มันกินค่ะ มันก็หากินจั่งซี้ล่ะล่ะ มีต้นข้าวต้นน้ำมันก็กัดกินแล้วค่ะ มันกินหมู่ มันกินพืชมันเถาะ หมู่มันกินพืชค่ะ หมู่มันกินไอ้นี่ก็มันก็หากินจั่งซี้ล่ะค่ะ มันก็กินก้านบัวก้านใดที่มันเน่ามันหยัง มันก็จะกินตรงนั้นไปจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะคือปลาแต่ละชนิดมันกินคนละอย่างเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยวพาเพื่อนๆ เฮาเลาะเบิ่งข้าวยายน้องอีก มันเป็นจั่งใดเนี่ย ข้าวยายน้องมันบ่สมบูรณ์หรอกค่ะ มันบ่สมบูรณ์ แต่ว่ามันกะหมู่ที่มันเหลือมันหยังก็งามเนาะ ก็ถือว่างาม ถือว่างาม ถ้าหากว่ามันได้จั่งซี้เบิดนานี่ โอ้ย พ่อแม่ข้อยเอ๋ยเนี่ย คันแม่นมันได้จั่งซี้เบิดนาเนาะค่ะเนาะ นี่แหม เบิ่งต้นข้าวยายน้องดู เป็นต้นข้าวที่งามแล้วก็พอดีแล้วค่ะ พอดีสวยงามพอดีเลยต้นข้าวอะ นี่ค่ะ ถ้ามันเป็นจั่งซี้เบิดท่ง เบิดท่งน่ะ เบิดท่งนาน่ะ โอ้ย จะแม่นอ่อนซ้อน จะแม่นสิงามหลาย อ้าว บักเขือต้นนี้ ขนาดป่าหกหลาย ตาลาวมาตัดมันเถาะ ลาวตัดถิ่มเบิดต้นบักพริกต้นบักเขือ เลยเหลือส่ำเนี่ย เบิ่งดู เป็นหน่วยก็เป็น เป็นหน่วยก็เป็นเด้อบัดนี้เด้อ เหลือส่ำนี้ก็ได้ นั่นเด้ นั่นเด้ เป็นบักเขือม่วงเด้อค่ะ เป็นบักเขือม่วง บักเขือยาว ม่วงค่ะ อันนี้เด้ เพิ่นเป็นหน่วย <laughs> หน่วยบักเขือม่วงค่ะ ตาลาวว่ามันหกหลาย ข้อยเอาบ่ไหวซั่น เพราะว่ายายน้องเฮ็ดบ่ได้ เอาบ่ไหว ปลูกอิหยังไว้ก็บ่ยัง มันหกคัก บัดนี้ตาก็เอาเครื่องมาตัดตื้อดอกเบิดเลย หมู่ปลูกไว้ก็ทิ้งเบิด บักพริกผักไผ่ ต้นบักเขือต้นหยังปลูกไว้เยอะๆ ตาลาวเอาออกเบิด ลาวว่ามันหกหลาย ข้อยบ่ฮู้จักคำสิเอาออกว่าซั่นว่า เพราะว่าแต่ก่อนถ้ายายน้องเฮ็ดได้ก็คือยายน้องก็สิเอาบักจกนะคะ มาเสียหญ้าออกให้เพิ่นค่ะ บ่ได้กินเลย บักพริกยายน้องปีนี้บ่ได้กินค่ะเพื่อนๆ จ๋า นั่นแหละ นี่นะคะเด้อ แต่ว่าข้าวยายน้องก็รู้สึกว่าเพิ่นสิงามอยู่ เพิ่นสิงามอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆ จ๋า มันยังบ่ทันได้ออกอันฮวงปานนั้นเด้ เป็นหญ้าเป็นคาก็บ่มีดอกค่ะ บ่มีหญ้า บ่มีหญ้าค่ะ หญ้าบ่มี ของเด้อ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็เพิ่งออกจั่งซี้ เนี่ย เพิ่งจะซอด ซอดหน่อยๆ ซอดหน่อยๆ ซอดบ่หลายนะคะนี่ ถือว่าซอดบ่หลายนะคะเพื่อนๆ จ๋านี่ ข้าวยายน้องเนี่ย เพิ่นเอิ้น มันซอดบ่ทันหลาย เพิ่นเอิ้นข้าวบ่ทันซอด เพิ่นก็ยิงแข้วยิงคางอยู่ หมู่ที่เพิ่นกำลังสิซอดสิหยังก็เยอะอยู่คือกันค่ะ ค่ะ นี่ เนี่ย เพิ่นกำลังสินี่ค่ะ โอ้ แสดงว่าออกพรรษานี่บ่ทันได้เป็นอีหยังมันต่อไปเนี่ย พู้นแล้ว ข้าวยายน้องนี่ต้องลอยกระทง ต้องลอยกระทงจั่งค่อยสิได้เกี่ยวนะคะ ข้าวยายน้องนี่บ่ได้เกี่ยวง่ายๆ ดอก ต้องลอยกระทงนะคะเด้อ เดือน 12 เดือน 12 เดือน 11 เฮานี่คือสิบ่ได้เกี่ยว บ่ได้เกี่ยวแท้ๆ ค่ะ ซึ่งค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง อวยมาเบิ่งข้าวทางนี้ ข้าวด้านทางหลังเด้อบัดนี้ค่ะเพื่อนๆ จ๋า อันนี้ไอ้งานไต่คูห้วยเฮา ไต่คูฝาย <laughs> บ่แม่นฝาย ไต่คูสระ เอิ้นผิด เอิ้นผิดค่ะ ที่มันโกนอยู่กลางๆ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ จ๋า ที่มันโกนจังปังอยู่กลางนี่แหละเนี่ย งานที่มันอยู่ใต้คูสระนี่แหละค่ะเพื่อนๆ อะไรนะ เบิ่งดูเถอะ มันผู้เพิ่นโกนจังปังอยู่พุ้นล่ะ <laughs> ข้าวปลากินเบิด ตาลาวว่าปลามันกินซั่น เดี๋ยวหามันกินบ่เบิดเด้อซั่น ก็เลยให้เพิ่นมาซ่อมมาแซมให้ ซ่อมได้มันก็กินอีกคือเก่านะคะ นะ มันก็เลยทิ้งไปนะคะ ตรงช่วงกลางๆ นี่คือบ่ได้แล้วล่ะ สำหรับ ข้าวงานนี้มันก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็ถือว่าก็ได้ผลของเพิ่นอยู่ค่ะ ส่ำนี้ก็ได้เนาะ นี่ก็ไต้คูสะนะคะ นี่คือข้าวงานไต้คูสะก็งาม งามสมมาพาควรอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่ามันสิบ่เสมอต้นเสมอปลายเสมอกันเบิด แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะเพื่อนๆ จ๋า นี่เขาเอิ้นว่าข้าวอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เดี๋ยวยายน้องพาเบิ่งข้าวทางด้านหลังยายน้องนะคะเนาะ เบิ่งข้าวด้านหลังยายน้อง ซึ่งเพิ่นก็กำลังออกฮวง ออกฮวงก็เริ่มเยอะคือกันล่ะค่ะ เริ่ม แต่ว่าด้านทางหลังยายน้องนี่เริ่มออกฮวง ทรงสิเยอะแน่แล้วค่ะ ทรงสิเยอะแน่ โอ้ย เบิ่งต้นมะฮุ่งต้นนี้มันตะลีตนแท้ เออ นี่แม่ นี่แม่ตะลีตน <laughs> หน่วยป้อมๆ แบมๆ นั่นเด้ ข้าวแม่เอ้ย เบิ่งข้าวยายน้องดูค่ะเพื่อนๆ จ๋า ดูล่ะ เพื่อนล่ะ เพื่อนล่ะ เบิ่งต้นข้าวดู บ่คิดว่าเพิ่นสิได้ส่ำนี้เด้เนี่ย กำลังออกค่ะ กำลังออกค่ะ เพิ่นก็กำลังออกฮวงออกหยังนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า พาเพื่อนๆ มาส่องมาเบิ่ง โอ้ยเนาะ โอ้ย สาธุ ให้งามๆ เด้อ ได้อยู่ได้กินเด้อ <laughs> พ่อใหญ่ที่ พ่อใหญ่ทาง พ่อใหญ่ปู่ พ่อใหญ่ตา พ่อใหญ่ปู่ตาปู่หยังค่ะ นี่ล่ะ แต่ว่าไอ้ตรงมาซ่อมเนี่ยค่ะ เพิ่นก็ใหญ่บ่ทันหมู่เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ซ่อมนะคะเนี่ย ตรงนี้ซ่อมเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เอาบักจกเอาหยังมาก่นซ่อม เพราะว่ารถมันไถมาบ่ฮอด มันหล่มค่ะ หม่องนี้มันหล่ม แล้วเอาบักจกก่น ก่นแล้วมาซ่อม บัดนี้เพิ่นก็เลยบ่ทันได้ออกหมากออกฮวงนะคะ ซึ่งเพิ่นก็กำลังกะท้องอยู่ ห่าลางต้นเพิ่นก็ยิงแข้วยิงคางแล้ววันต่อไป คือเริ่มออกกันละค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เริ่มออก เริ่มออกค่ะ ค่ะ นั่นก็คือภาพรวมนะคะ ภาพรวมของทุ่งนา ของทุ่งนายายน้องนะ นี่คือเป็นภาพรวมนะคะ ถ่ายเพื่อนๆ เนาะเบิ่ง นี่ค่ะ ข้าวค่ะ ซึ่งเพิ่นก็บ่ทันได้ออกเยอะนะคะ บ่ทันออกเยอะค่ะ บ่ทันออกฮวงเยอะ เพิ่นก็เพิ่งจะออก ออกจังซี่ล่ะค่ะ พอเห็น พอได้เบิ่ง พอได้เบิ่งนะคะ เพื่อนๆ พอได้เบิ่งค่ะ พอได้เบิ่งค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็ต้องรอพุ้นละ ไอ้ออกพรรษาพุ้นละ ยายน้องจะค่อยสิได้มาออกพรรษาลาพระเจ้า แล้วก็มันก็มีบุญขวางหน้าเด้ค่ะ บุญขวางหน้า คือวันที่ 26 27 26 27 ติ ยายน้องที่แรกนึกว่าแม่นวันที่ 28 บ่แม่น เพิ่นว่าวันที่ 26 27 ค่ะ เพิ่นเอาช่วงนั้น แล้วก็ซึ่งเพิ่นก็จะได้พาถวายประตูโขงพร้อมนะคะ เพื่อนๆ จ๋า หลวงพ่อเพิ่นก็จะพาถวายประตูโขงนะคะเนาะ ก็ได้ทำบุญตรงนั้น ก็ให้มันแล้วบุญซะก่อน แล้วก็ยายน้องก็รับหน้าที่ของยายน้องมาก็คือ ซึ่งเพิ่นเฮ็ดบุญกฐิน ซึ่งก็ยายน้องได้ออกซื้อสาดค่ะ สาดยาว เพิ่นเอิ้นสาดยาวเนาะค่ะเนาะ สาดยาวเข้าวัดนะคะ ยายน้องก็ซื้อคู่หนึ่งนะคะ สาดยาว สาดยาวก็ ก็ซึ่งหลวงพ่อเพิ่นก็อยากได้สาดตรงนั้นมาใส่วัด มาไว้วัดค่ะ ยามเป็นบุญเป็นงานนะคะ ยามเป็นบุญเป็นงานเพิ่นก็ ชาวบ้านเฮาก็ได้ไปยืมสาดยืมหยัง ยืมสาดวัดสาดวามาเป็นงานเป็นการ มาจัดการจัดงานค่ะ ก็คือสาดยาวนะคะ สาดยาว ซึ่งเพิ่นก็ อันนี้เพิ่นทอด้วยพลาสติกมั้ง สาดหมู่เพิ่นสิซื้อเนี่ยค่ะ บ่แม่น เพิ่นบ่ได้ทอด้วยผือด้วยไหล ถ้าทอด้วยผือด้วยไหล โอ้ย มันแพงค่ะ สาดยาว ผืนหนึ่งผืนหนึ่งก็พุ้นละตกเข้าไป ผืนละ 2,000 กว่า 2,000 3,000 นะคะ ถ้าเพิ่นทอด้วยผือด้วยกกด้วยไหลว่าเถาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นทอด้วยพลาสติกมั้งค่ะ เห็นแต่หลวงพ่อบอกว่าผืนหนึ่งก็ประมาณ 700-800 ซั่น ยายน้องก็เลยไปขออนุโมทนานำเพิ่น ขออนุโมทนาทำบุญนำหลวงพ่อไปสองผืนนะคะ ก็ให้เพิ่นสั่งมา มันจั่งสิคือกัน ถ้าเฮาไปซื้อเองมันจะบ่คือกัน ผู้ใดเพิ่นอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดมา ยายน้องก็เลยเป็นกกเป็นต้นมันเถาะ เป็นต้น เป็นผู้ที่ออกก่อนหมู่ ออกก่อนหมู่ คือยายน้องประสงค์ที่จะออกสาดตรงนั้นน่ะ สาดยาวตรงนั้น สองผืนค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็มีเพื่อนๆ ที่เพิ่นก็ผู้ลางคนเพิ่นก็ผู้ละผืน ผู้ละนั่นผู้ละนี่ก็สิได้ประมาณหกเจ็ดผืนนี่แหละค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ที่เพิ่นไอ้นี่มามันเถาะ ค่ะ ราคา 700 700 700 แม่น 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 700 ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็ได้โอนเงินโอนหยังไปให้หลวงพ่อเพิ่นแล้วนะคะ สองผืน ให้เพิ่นไปสั่งเองค่ะ นั่นแหละค่ะ นะ บัดนี้ก็เพิ่นก็จะ ยายน้องก็มารับงานอีกชิ้นหนึ่งสำหรับซอยวัดค่ะ ก็คือหลวงพ่อเพิ่นว่า เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นจะมีรายการ เพิ่นมีสองอย่าง เทิงจะมีการทอดกฐินนะคะ ทอดกฐิน แล้วก็จะมีการถวายประตูโขงค่ะ ที่เฮ็ดใหม่นะคะ ประตูโขงที่เพิ่นก็ได้อัญเชิญพระเจ้าห้าพระองค์มาขึ้นตรงประตูนะคะ ตรงประตูโขงตรงนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เพิ่นก็ ค่ะ ยายน้องก็เลยขันอาสารับ เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นก็บอกว่ามันบ่มีผู้เย็บไอ้บายศรี ซั่น อยากได้บายศรีต้นสีใหญ่ๆ เด้อ ซั่นว่า อันโยมเฮ็ดได้บ่ ซั่นว่า เอา ก็เฮ็ดได้อยู่จ้า ว่าซั่นดอก เดี๋ยวรับผิดชอบไปก็ได้ ซั่นดอก จ้า ก็เลยรับผิดชอบไป เพราะว่าเว้าเรื่องเฮ็ดไอ้บายศรี พวกบายศรีพวกหยังนี่ คือยายน้องก็เคยเฮ็ดมาแต่ใด แต่ว่ายายน้องก็ห่างฝีมือมาโดนคือกัน ห่างฝีมือมาโดน เพราะว่าบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าแต่พัดมาบ้านมา หลังจากที่เกษียณมาแล้ว ยายน้องก็บ่ได้จับบ่ได้บาย ก็จักมันสิได้ส่ำใดเนาะ ก็เอาเฮ็ดส่ำใดก็นั่นเด้อหลวงพ่อเด้อ ได้ส่ำใดก็เอา ซั่นดอก เพราะว่าฉันก็บ่ได้บายมาโดนแล้ว บ่ได้จับ ก็ที่เย็บที่เฮ็ดอยู่เนี่ยก็มีแต่ไอ้ ขันบักเบงน้อย ขันห้าขันแปด พอได้มาบูชาพระซื่อๆ ว่าซั่นดอก เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากได้ขันใหญ่เฮ็ดเป็น แต่ว่ามันบ่มีขันโตก ก็เอาพานไอ้นั่นล่ะ พานอยู่วัดนั่นล่ะ พานสองชั้นเพิ่นนั่นล่ะค่ะ ค่ะ ก็เลยไปหาไปเพิ่นหลวงพ่อแล้วก็เลยหามาให้จ้ะ ก็ได้พานตรงนั้นมาค่ะ ก็รับเพิ่นมาแล้วก็คือการรับมา รับมอบหมายมา เฮาก็ต้องรับผิดชอบเนาะค่ะเนาะ ต้องรับผิดชอบ ก็ยายน้องก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้น ก็เลยกลับเลยมานาบ่ทันได้ ก็ต้องรับผิดชอบ แล้วก็ต้องเฮ็ดตรงนั้นซะก่อน เฮ็ดตรงนั้นให้มันได้แล้วทั่วดัวดีซะก่อน ก็จากบุญกุศลที่เฮารับหลวงพ่อเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ ยายน้องก็สิเฮ็ดตรงนั้นให้มันสำเร็จลุล่วงไปซะก่อน ถ้าบุญตรงนั้นเสร็จแล้วก็คือบุญลอยกระทงนี่ เพราะว่ายายน้องถ้าเป็นลอยกระทงนี่ ยายน้องจะต้องลงไปซอยทางบ้านเก่าพุ้นน่ะ หมายถึงบ้านที่ยายน้องเคยอยู่พุ้นละ ที่ทำงานนะยายน้องพุ้นละค่ะ ซึ่งยายน้องก็ต้องรับผิดชอบทางอีกคือกันค่ะ ต้องไปซอยเพิ่น เพราะว่ายายน้องบ่ได้ย้ายทะเบียนบ้านขึ้นมาเด้อค่ะเด้อ ทะเบียนบ้านทางนี้นี่ยายน้องมอบให้เป็นของลูกสาวเด้อค่ะ ซึ่งยายน้องอยู่นี่ก็คืออยู่ใน บ่แม่นฐานะหยัง ก็คืออยู่ไปธรรมดา เพราะว่ายายน้องบ่ได้ย้ายสำมะโนครัวมา บ้านเลขที่ทุกต่างต่างๆ ของยายน้องก็อยู่พุ้น อยู่ที่ทำงาน เพราะว่ายายน้องบ่ย้ายมา เฮาต้องย้ายไปนะคะ เฮาไปทำงาน เฮาต้องย้าย เฮาต้องย้ายสำมะโนครัวค่ะ บัดนี้ลูกเต้าเขาก็ใหญ่เบิดสู่ผู้สู่คนแล้วค่ะ หลังจากที่เขาเรียนจบ ผู้ลางคนเขาก็ ลูกเต้าก็เป็นครอบเป็นครัวค่ะ ยายน้องก็ให้เขาออกเป็นไอ้ทะเบียนบ้านเป็นหยังของเขาไป แต่ละบ้านแต่ละหลังเขาก็ย้ายออกไปเนาะค่ะ เขาย้ายออก ก็เลยเหลือแต่พ่อกับแม่สองคนก็อยู่บ้านหลังนั้น ซึ่งก็ยายน้องก็บ่ย้ายสำมะโนครัวออกมา เพราะว่าเฮาเฮ็ดไอ้กิจกรรมต่างๆ หรือภารกิจต่างๆ หรืออิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ เป็นพวก คือเฮารวมทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านเฮาน่ะค่ะ จะเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก้อนอิหยังทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นนโยบายอิหยังของรัฐบาลอิหยังที่เพิ่นให้มา ยายน้องก็สิรวมอยู่กับชาวบ้านเพิ่นเบิดน่ะ นั่นล่ะ ถ้าหากย้าย มันก็ต้องเฮ็ดเรื่องหมู่นั้นน่ะ ย้ายมาทางพี้ มันลำบาก มันยาก บัดนี้ทางพี้กลุ่มก้อนเพิ่นก็บ่แข็งแรงคือทางนั้น มันบ่คือทางนั้นค่ะ ยายน้องก็เลยว่าบ่ย้าย ก็เลยอยู่พุ้น ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นเฮ็ดบุญนักพุ้น ยายน้องก็ต้องไปร่วมค่ะ ไปร่วม ก็ต้องไป เพิ่นจะเป็นบุญกฐิน บุญอิหยังก็ เพิ่นก็แจ้งมาแล้วค่ะ บุญกฐินก็คือว่าทางพุ้น สำหรับวัดที่ยายน้องเคยไปที่ไปเฮ็ดน่ะก็ว่าวันที่ 3 ซั่นว่า แต่ว่าบุญอยู่บ้านที่ยายน้องอยู่น่ะยังก็ออกเงินไปแล้วล่ะค่ะ ออกเงินไปแล้ว เพิ่นหันบ่ทัน แต่ผู้แจ้งมาบัดว่าลืมมื้อ <laughs> วันที่เท่าใดแท้ว่าซั่นว่า จ้ะ แต่ก็คือเพิ่นประกาศประชุมไปแล้ว แล้วก็กับพวกไอ้งานเกี่ยวกับงานลอยกระทงงานอิหยังค่ะ ก็ ก็ออกเงินออกหยังกันไปเบิดแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ยายน้องก็เฮ็ด ก็คือให้ครูผู้ที่เฮาอยู่นำกันอยู่พุ้นค่ะ ผู้ที่เพิ่นอยู่บ้านนั่น ก็ให้มอบหมายอิหยังให้เพิ่นทุกสิ่งทุกอย่างให้เพิ่นรับ เพิ่นก็รับให้เนาะค่ะ เพิ่นก็รับผิดชอบให้ยายน้องทุกสิ่งทุกอย่างว่าอิหยัง คือเพิ่นจะจัดการให้ แล้วเพิ่นก็จะส่งข่าวมา ก็คือการเฮ็ดบุญอิหยังซี้ เพิ่นก็จะบอกยายน้องนะคะ ยายน้องก็ให้เพิ่นเตรียมให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าให้ขาดตกบกพร่องค่ะ นี่คือการเว้ากันกับสำหรับคุณครูผู้นั้นนะคะ ลาวก็เกษียณแล้วคือกันล่ะค่ะ ซึ่งลาวก็เป็นน้องยายน้องคือกันล่ะ คุณครูน่ะ ลาวก็นับถือลาวเป็นน้องสาวผู้หนึ่งค่ะ คุณครูค่ะ คุณครูน่ะเพิ่นก็นับถือเฮาเป็นพี่สาวคือกันว่าค่ะ ค่ะ ซึ่งเฮาก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขมานำกันนะคะ กับคุณครูผู้นั้นนะคะ เพิ่นก็รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นก็ดูแลให้ทุกอย่างสำหรับของยายน้องนะคะ บ่ว่าแต่เกี่ยวกับฌาปนกิจหมู่บ้าน ฌาปนกิจผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะ ฌาปนกิจอีหยังต่างๆ แล้วก็ไอ้พวกไอ้เกี่ยวกับพวกเกษียณอายุอีหยัง ไอ้เกษียณอายุ ฌาปนกิจของผู้เกษียณอายุราชการ ฌาปนกิจของไอ้คู่สมรสของอีหยัง เพิ่นก็รับผิดชอบให้ยายน้องเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งว่าไอ้ฌาปนกิจหมู่บ้าน ฌาปนกิจประจำตำบล ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่หั่นก็คือมอบหมายซึ่งกันและกัน ซอย ลาวก็ซอยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้แก่ยายน้อง ยายน้องก็ซึ่งก็หายากแล้วค่ะ ผู้ที่เพิ่นสิดูแลแล้วก็รับผิดชอบซอยเฮาได้ขนาดนั้นนะคะ นี่ก็คือความไว้วางใจแล้วก็ความฮัก ความสามัคคี ความฮัก ความมั่น ความแก่นกันค่ะ ความมั่น ความแก่นกันนะคะ ก็เลยเป็นตัวแทนซึ่งกันและกันได้ค่ะ สำหรับคุณครูผู้นี้นะคะ ค่ะ ซึ่งก็เปรียบเสมือนน้องสาวของยายน้องผู้หนึ่งนะคะ ที่อยู่นำกัน ซึ่งก็ยายน้องก็เกษียณมาก่อนลาว เกษียณก่อนลาวมา 2 ปีนะคะ ลาวก็เป็นน้องยายน้อง 2 ปี ลาวก็มาเกษียณทีหลังกันค่ะ ก็ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็เว้าพูดจากันค่ะ พูดจากันอยู่ตลอด บัดนี้ก็จั่งยายน้องก็แจ้งไปแล้วว่าบุญกฐินสำหรับวัดที่ยายน้องไปซอยคือวัดบ้านหนองไร่ บ้านหนองไร่หนองปลามันน่ะ ที่อันวัดป่าที่ยายน้องเคยไปอยู่ไปปฏิบัตินะคะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็แจ้งมาว่าวันที่ 3 ว่าซั่นจะเป็นบุญกฐินค่ะ ก็ยายน้องก็เลยก็แจ้งความประสงค์ไป ว่ายายน้องก็จะซื้อไอ้ผ้านะคะ ซื้อผ้า ว่าเรื่องผ้ากฐินนี่คือเฮามีอยู่แล้วผ้ากฐิน คือมันเป็นส่วนตัว แต่ว่าอีตัวนี้เป็นผ้าที่ยายน้องสิซื้อไปซอยทางวัด แบบว่าเป็นผ้าตกแต่งไงค่ะ ผ้าตกแต่ง เพราะว่าพอได้ไปตกแต่งวัดแต่งวานะคะ ซื้อให้เป็นสมบัติของวัดไปเลย ซึ่งผ้าม้วนหนึ่ง ม้วนหนึ่ง หรือผ้า เพิ่นเอิ้นผ้าล่มหรือผ้าอิหยัง ผ้าที่เพิ่นเอาแต่งรถ แต่งเต็นท์ แต่งหยังเนี่ยค่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะค่ะ จะซื้อถวายวัดเพิ่น ยายน้องก็แจ้งความประสงค์ไปว่าจะถวายไปจักม้วนค่ะ จักม้วนหนึ่ง ม้วนหนึ่งก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทเนาะ ก็บ่เยอะหรอกค่ะ 2,000 กว่าบาทค่ะ ยายน้องก็แจ้งความประสงค์ไปแล้วนะคะ ซึ่งยายน้องก็คือต้องไปทำบุญทางพุ้นนำ ต้องเอาทางพี้นำค่ะ ยายน้องสิเอาฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวบ่ได้ เพราะว่าเฮาเคยร่วมการทำบุญนำกุศลมานำกันมาแต่ใดพัดใดนะคะ สำหรับทางพุ้นยายน้องก็บ่ถิ่ม มาทางพี้ยายน้องก็บ่ถิ่มนะคะ ก็ถ้าทางพุ้นคือกำหนด มันกำหนดการหมายกาลเวลามันก็บ่ตรงกันดอกค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็จะต้องไปนอนอยู่พุ้นนะคะ ไปนอนอยู่พุ้น ลอยกระทงยายน้องก็ต้องไปซอยเพิ่น ไปในการเฮ็ดกระทง ไปทำกระทงค่ะ ทำกระทง ทำกระทง สำหรับการทำกระทงของยายน้องนี่บ่มีว่าเฮ็ดเป็นส่วนโตนะคะ ยายน้องก็สิพาชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดนะคะ ซึ่งชาวบ้านเพิ่นก็รอยายน้องคือกัน เพราะว่าเฮาเคยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเพิ่นค่ะ เคยสอนเพิ่นเฮ็ดว่าเฮ็ดแบบใด เฮ็ดกระทงแบบใด เคยสอนชาวบ้านเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดเป็นค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็น เพราะว่ารูปแบบของการเฮ็ดกระทง เฮาเฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดแบบง่ายๆ ซึ่งแต่ก่อนแต่กี้ แต่ก่อนยายน้องก็พาเด็กน้อยเนาะค่ะ พาเด็กน้อยนักเรียนเนาะค่ะ พากันเฮ็ดกับคุณครูผู้นี้ล่ะค่ะ อยู่นำกัน พาเด็กน้อยเฮ็ด เฮ็ดเพื่อเอาไปหยัง เอาไปขายค่ะ ขายก็เงินที่ได้ก็คือเอาเข้าวัดเข้าวาเบิด บ่เคยเอาเข้าพกเข้าห่อ แม้แต่บาทเดียวสลึงหนึ่งว่าเถาะไปค่ะ ไปเฮ็ดทุกมื้อนี้ก็คือกัน ก็เอาชาวบ้านเพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดแล้วแล้ว ก็ชาวบ้านเพิ่นก็ต้องมาซื้อคือกัน เป็นผู้เฮ็ดแท้ๆก็ต้องซื้อ ซื้อของเจ้าของค่ะ เพื่อต้องการเอาเงินทำบุญค่ะ นั่นเป็นนโยบาย เป็นโครงการที่ยายน้องกับคุณครูตั้งไว้เลย ว่าแม่นผู้ใดสิออกมาเฮ็ดก็ตาม ห้ามเอาไปในบ้าน ห้ามเอาออกมาว่าเฮ็ดแล้วเป็นของเจ้าของ บ่ให้ไปเฮ็ดเอามาเป็นของเจ้าของ แม่นสิเฮ็ดเป็นได้ก็ตาม ก็ให้ออกมาซื้อ ให้ออกมาซื้อ ซึ่งเฮาก็ขายบ่แพงค่ะ ขายอันละ 20 บาท ให้มาซื้อ พอได้ทำบุญ ทุกคนเพิ่นพร้อมค่ะ เพิ่นพร้อมเบิด เบิดบ้านเบิดเมืองนะคะ เพิ่นพร้อมอีหลีค่ะ สำหรับบ้านนี้นะคะ สำหรับบ้านที่ยายน้องไปอยู่นะคะ คือบ้านหนองพอกนะคะ บ้านหนองพอก บ้านกองสีนะคะ บ้านหนองพอกกองสี กะตำบลหนองสังค่ะ ที่ยายน้องไปทำงาน ไปบรรจุการทำงานอยู่พุ้นนะคะ ชาวบ้านเพิ่นก็น่ารักนะคะ น่ารัก เฮาเว้าอันใดเพิ่นก็ง่ายๆ เพราะว่าเฮาง่ายกับเพิ่นจั่งใดล่ะ เพิ่นมาขอเรี่ยวขอแรงเฮาไปซอยแรง ซึ่งยายน้องอยู่พุ้น ยายน้องก็มีความสัมพันธ์กับชาวบ้านเพิ่นเยอะนะคะ เพิ่นสิมีบุญมีทาน มีบุญมีงานอีหยังค่ะ จะมีรายการจัดร้องจัดลำ จัดการลำ ไอ้แห่ ขบวนลำ ขบวนแห่ ขบวนอีหยังต่างๆ ขบวนรถ ขบวนแต่ง ขบวนนางงามนางหยังกะ ซึ่งกะยายน้องกะร่วมในการพาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำ แม้กระทั่งการแต่งผ้าแต่งหยังค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง การจัดผ้าจัดหยัง จัดเต็นท์จัดหยังกันค่ะ นั่นก็คือความสัมพันธ์ เพิ่นเอิ้นว่าความสัมพันธ์กับชาวบ้านนะคะ เพิ่นว่าเนาะค่ะ ความสัมพันธ์กับชาวบ้านค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็ได้รับไอ้ใบ <laughs> ได้รับใบอนุเคราะห์มาจากทางเทศบาลเพิ่นพร้อมแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ เพิ่นก็ <laughs> เพราะว่ายายน้องก็ร่วมเพิ่นค่ะ ร่วมเพิ่นทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นเฮ็ดอันใดยายน้องก็ไปซอย ไปซอยไปเหลือ บัดนี้ก็ชาวบ้านเพิ่นก็เห็นหน้าเฮาไปจั่งซี้ เพิ่นก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮาได้ไปซอยไปหยังเพิ่นนะคะ นั่นล่ะค่ะ คือความสัมพันธ์ที่ยายน้องสร้างไว้นะคะ สร้างไว้กับชาวบ้านเพิ่นค่ะ ก็เฮาก็เลย เพิ่นก็พอมีบุญมีทานอิหยัง เพิ่นก็ต้องส่งข่าว เพิ่นก็บอกมา เจ้าสิมาบ่ เจ้าสิมาบ่ ไป สิไปอยู่ เพิ่นก็ดีใจเนาะ เห็นเฮาว่าเฮาสิไป เพราะว่าเฮาไปร่วม เพราะว่าเฮาได้ตั้งข้อไว้แล้ว บาดนี้การขายกระทงเด้อค่ะเด้อ บาดนี้เป็นหยังจั่งค่อยได้ขายได้ซุปี ขายได้หลายซุปี ขายอันละ 20 บาทนั่น ได้เงินแต่ละปีเนี่ยได้แปหมื่นเด้อค่ะ ได้แปหมื่น บางปีได้เป็นหมื่นนะคะ บางปีได้เป็นหมื่นค่ะ นำเงินเข้าวัดอะค่ะ แล้วก็ชาวบ้านหรือทางตะแรกๆ ก็ทางโรงเรียนมัธยมเพิ่นบ่รู้นะคะ ว่าที่พวกเฮาเฮ็ดไป เฮ็ดเอาไปขาย พาเด็กน้อยเฮ็ดไปขายนั่น เพิ่นคิดว่าเฮาขายเอาเงินนะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดมาคือกัน เพิ่นเอาไปขาย บาดนี้ก็เลยแจ้งไปบอกให้คณะกรรมการหมู่บ้านไปบอกเพิ่นว่า เพิ่นขายนั่นคือเพิ่นขายเข้าวัด ทางพี้สิอนุโมทนาบ่ บาดนี้ทางมัธยมเพิ่นก็เลย เพิ่นบ่ได้ปรึกษากับ ผอ. เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยว่าก็บ่ร่วมนำ เพิ่นก็เลยเก็บของเพิ่นออกไป ซึ่งเพิ่นก็เก็บไปพุ้นล่ะ ไปขายอยู่ทางตำบลพุ้นล่ะ เพราะมันตรงกันค่ะ มันตรงกันอยู่ทางตำบล มันก็จัดอีกคือกันค่ะ ทางตำบลจัดแห่นางนพมาศ นางอิหยัง ไอ้นาง ไอ้อิหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะ นางหยังล่ะ อันเดือน 12 เขานะ <laughs> ซึ่งก็ยายน้องก็เคยไปจัดไอ้นางงามนางนพมาศเพิ่นนี่แหละค่ะ ค่ะ ก็จัดนางดอกบัวนางหยังค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็เคยเฮ็ดเคยเนาะค่ะเนาะ เย็บเอาใบตองคันนี้แหละค่ะ มาเย็บเป็นดอกบัวใหญ่ๆ ก็เคยเฮ็ด ก็ไปเอาไปแข่งขัน ไปแข่งขันนะคะ แข่งขันไอ้ในขบวนของแต่ละหมู่บ้าน เขาแข่งกันในตำบล ก็ซึ่งก็ยายน้องก็ได้คว้ารางวัลตรงนั้นมาให้แก่สู่หมู่บ้านของพวกยายน้องกันตอนนั้นล่ะ ก็ชาวบ้านเพิ่นก็ให้ความนับถือลือหาค่ะ เพิ่นก็นิยมสมพรเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาทำดีก็คือว่าล่ะเนาะเพื่อนๆ จ๋า การทำดีสิตกไปอยู่ไส ก็คือเพิ่นเอิ้นว่าตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้เด้อค่ะเพื่อนๆ จ๋า ทำเถอะค่ะ ทำความดี ทำไปนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เฮาทำความดีทุกสิ่งทุกอย่าง ความดีนั่นก็สิอยู่กับเฮาตลอดไปนะคะเพื่อนๆ จ๋า ซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้ว ยายน้องก็ขอพาเพื่อนๆ เฮาลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ เด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะ ยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ค่ะ ที่มาให้กำลังอกกำลังใจแก่ยายน้อง ยายน้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า เพื่อนๆ จ๋า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย